วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ซอสครีมไข่กุ้งกัน นี่ของคุณสามีก็จะเป็นทะเลเป็นหอยเป็นปลาหมึกไปแล้วก็ต้มเส้นก่อนเลยอันดับแรก ต้มเส้นเสร็จพักไว้ แล้วก็มาย่างกุ้งกันให้หอม แล้วก็เอากระเทียมลงไปผัด เสร็จแล้วเราก็นำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ เทลงไป พอมันเดือดปุ๊บเราก็ใส่ไข่กุ้งลงไป นี่คุณสามีก็ช่วยเอาเส้นลงไป แล้วเราก็ทำการคลุกเส้นกับซอสให้เข้ากัน ตักเสิร์ฟใส่จานจ้า โรยด้วยไข่กุ้งแบบจุกๆไปเลย นี่น่ากินไหม
ของเราเป็นกุ้ง ส่วนของคุณสามีเป็น ทะเล แบบที่ไม่มีกุ้ง เพราะว่าเจ้ากินเยอะไม่ได้ เป็นไง
อืมอืม
ซอสครีมไข่กุ้ง
เอออร่อยว่ะสุดยอดอืม
เมนูนี้ผ่าน กับ
ชอบ
เวลา <laughs> เกือบจะตีสอง
อืมอร่อยอร่อยอร่อย